บลูเบอรี่โยเกิร์ตพาย เราก็จะเอาแครกเกอร์นะคะไปบดให้ละเอียด หลังจาก บดละเอียดดีแล้ว เราก็จะเอามาผสมกับเนยเค็มนะคะ ก็คือละลายเนยเค็ม แล้วก็ผสมเนยเค็มลงไปให้ให้ให้เข้ากัน นะคะ หลังจาก หลังจากเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเอาใส่แม่พิมพ์นะคะ แล้วก็กดให้แบนๆๆๆแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้นะคะ แช่เอาเข้าตู้เย็นไว้ อันนี้จะเป็นโยเกิร์ต ผสมกับ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ผสม อันนี้นมจืด คนให้เข้ากันนิดนึง อ่า แล้วก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไป หลังจากนั้นเราก็จะเอาไป อุ่นที่เตา คนให้ ส่วนผสมเข้ากัน ให้แป้งข้าวโพดสุกค่ะ อันนี้เติม นมข้นหวานนะคะ เพิ่มความหวานนิดนึง ใส่นมข้นหวานลงไป คนให้เข้ากัน หลังจากปิดไฟแล้วเราก็จะเอามาน้ำมะนาว ผสมลงไปนะคะ ก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอามานี่ค่ะ ตักใส่ในพิมพ์ที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาบลูเบอรี่ค่ะ เป็นด้านนี้ แล้วก็เข้าตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เอามากินกับกาแฟ